ดูจิ มีความสุขกันมากเลย แม่ไม้ต้อง ก็พาลูกๆเข้าไปนอนอยู่ใต้ท้องรถนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อีกคลิปหนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นมายายก็ได้รดน้ำต้นไม้ แล้วก็ดูแลสวนไปบ้างแล้ว นี่ พามาดูเด็กๆ เฮ้ย นอนอยู่ใต้เจ้าไม้เหรอครับ นี่ดอกเล็กดอกเล็กอยู่หางนี่ แล้วก็จะตอง กังฟูก็อยู่ข้างนอก กังฟูก็อยู่ข้างนอก แต่นี่อ่ะ สตรอง แม่ไหมทอง และน้องสมายก็อยู่ใต้ท้องรถ เขาชอบ ทำไมเขาจึงชอบมานอนใต้ท้องรถก็ไม่รู้นะ หนึ่งละจะเย็นดี สองเขาคงจะรู้สึกว่าปลอดภัย เขาได้อยู่ใต้ท้องรถที่อบอุ่น เขาคงจะรู้สึกปลอดภัยว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้นั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งนะไหมทอง เวลาที่เขาจะออกไปข้างนอกสตาร์ทรถไม่ยอมถอยออกจากท้องรถด้วยอยากไปด้วยก็จะมาคอยที่จะเกาะจะปีนขึ้นไปที่รถนะคะ เวลาที่เขาเปิดประตู ไหมทองก็จะแอบกระโดดใจขึ้นไปเร็วมาก แล้วก็ฝึกให้ลูกๆด้วย ลูกของไหมทองก็เหมือนกัน ชอบอยากจะไปด้วย จะแอบคอยกระโดดขึ้นรถตอนเขาเปิดประตู ใช่ไหม ใช่ไหม หลับกันละ มีแต่น้องกังฟู กังฟูยังอยู่เป็นเพื่อนได้ ยังไม่หลับ แล้วก็อยู่นอกรถไม่อยู่กับเพื่อนนะ กังฟูไม่ค่อยอยู่กับเพื่อน จะอยู่ต่างหากนะคะ จะไม่เข้าไปนอนในท้องรถกับเขา แต่จะอยู่ใกล้ๆแบบนี้แหละ ก็ ก็เลยสงสาร ว่าจะเอาไหม ว่าจะเอากังฟูนี่แหละ ไปโผด เอาไปให้พี่น้องช่วยเลี้ยง แต่ว่าก็สงสารเขานี่แหละ เขาก็ยังอยากจะอยู่กับพี่น้อง อยู่กับแม่ ก็เลยให้อยู่ตรงนี้เนาะ เออ พักกันนอน พักเดี๋ยวยายจะพาลุยสวน อันนี้ก็คือที่เราช่วยกันทำเมื่อวานนี้นะคะ ลูกหลานก็พากันช่วยกันขุดดินมาใส่เนินดิน ให้มันเต็มขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็ปู เอ่อ หญ้าเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ ปูหญ้าเอาไว้ แต่มันก็อาจจะปูไม่สวย ป้าทำไม่ปะ มัน <laughs> ปะติดปะต่อยังไงก็ยังไม่ดีเรียบร้อย ให้คุณลุงมา ค่อยมาทำ ค่อยมาแต่งใหม่นะคะ จะได้สวยๆ เหมือนเดิม แค่สะอาดไม่เป็นหลุมเป็นบ่อก็ดีแล้ว แต่ก็ยังไม่เสร็จง่ายๆนะคะ เหลือที่จะต้องโกยดินโกยอะไรออกจากหญ้าอีกเยอะอยู่นะคะ ในสนามนี้เนาะ นี่คือพุทธรักษาสีชมพู ป้าเพิ่งจะปลูกใหม่เมื่อเช้านี้ ได้มาจากบ้านพี่น้องนะคะ วันนั้นที่ไปสำรวจดูหลังน้ำลดนะคะ ป้าก็เลยขอมาสองหน่อนะคะ เอามาไว้ทำ อ่า ให้มันขยายพันธุ์ ก็ปลูกใส่กระถางไว้ก่อนเนาะ เพราะฤดูแล้งเนี่ยก็จะยากหน่อย เอาให้มันขยายพันธุ์ก่อน ถึงหน้าฝนค่อยเอาไปลงดินเนาะ หรือไม่ก็ให้อยู่ที่นี่เลยก็สวยดีเหมือนกันนะคะ พุทธรักษา สีชมพูนะคะ อันนี้ก็คือต้นเข้าพรรษานะคะ แต่ว่าออกพรรษาแล้วเขาก็จะร่วงโรยไปตามฤดูกาลนะคะเนี่ย ต้นเข้าพรรษา มันมีเมล็ดด้วย เดี๋ยวป้าจะเก็บเมล็ดหว่านไปไว้ขยายพันธุ์นะคะ มันร่วงลงแถวๆนี้ก็คงจะเกิดอยู่แถวนี้ด้วยนะคะ มีเมล็ดร่วงลง แล้วกระเจียวก็เหมือนกัน กระเจียวก็ถึงฤดูกาลที่จะต้องตัดใบทิ้ง เพราะว่าเหี่ยวนะคะ เหี่ยวเหลืองลงแล้วก็ต้องเก็บต้องตัดเหมือนกันดูสิคะเนี่ย ต้นไม้ก็ทรุดโทรมไป แก่ไปก็มีนะคะ วายไปเดี๋ยวเราต้องมาเอาออกที่เป็นขยะนี้คืองานวันนี้ที่จะต้องลุยสวนอีกนะคะ นี่ป้าพาเดินมาดูนะคะ เดินมาดู แล้วอันนี้ร่องรอยของช่อดอกแห้งของต้นเพชรหึงนะคะ ช่อดอกแห้งที่เขาออกดอกสวยงามตอนนั้น สิบสองช่อสำหรับกอนี้ หยุดเลย กังฟู เหลืองกำลังเหลืองตายลงหมด นี่คือกระเจียวหน้าแล้งนะคะ มันก็จะตาย ต้นไม้ที่สีเขียวมันก็จะเริ่มเหลืองถ้าหากเรา อืม รดน้ำไม่ทันนะคะ ดู ก็จะมีกองเศษไม้ที่ป้าเก็บรวบรวมเอาไว้ แต่ยังไม่มีใครออกไปทิ้งให้ มันก็จะรกๆแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ ก็จะรกแบบนี้เลย เนี่ย ว้าว อันนี้ก็คือ ดอกเข้าพรรษานะคะ มันฤดูกาลมันแม้จะรดน้ำมันก็โรยนะคะ เพราะว่ามันไปตามฤดูกาล นี่ก็จะมี มีเมล็ดด้วย ว้าว เมล็ดร่วงเลย มีเมล็ดร่วงเลย เดี๋ยวป้าก็จะเก็บใส่กระถางไว้นะคะ ให้ร่วงหล่นลงในกระถาง เพราะว่าถึงฤดูกาลเขาก็จะเกิดขึ้นมาอีกนะคะเนี่ย ไว้นี่ก่อน เพราะว่ายังไม่มีที่ใส่ โอ้ เก็บ มันร่วง ตรงนี้เป็นหินนะคะ ตรงนี้เป็นหิน มันก็จะเหี่ยวแห้งไปเลย ถ้า ถ้าไม่เก็บใส่กระถางหรือใส่ ที่มีดินเอาไว้มันก็จะเหี่ยวแห้งตายไป มันก็จะไม่ได้ผลเนี่ยเสียดายเนาะ ป้าจะต้องมาเก็บ รวบรวมเอาไว้แล้วก็เอาไป เอาไปไว้ที่ เนี่ยเอาไปไว้ที่มันที่มีดินเนาะเอาไว้ในกระถางดิน เสียดายนะ เกิดขึ้นมานี่เยอะแยะเลยนะเนี่ยได้เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ป้าจะต้องมา งานอีกการก็คือมาเก็บเอาเมล็ดของ เอ่อ อะไรล่ะ ต้นข้าวพรรษา ว้ามันก็เหี่ยวเนาะ เดี๋ยวป้าจะต้องมาเก็บเมล็ดเอาไว้ ไว้ให้มันเกิดในฤดูกาลต่อไปเอาไปใส่กระถางดินเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือว่าน ต้นว่านที่ป้าก็เอามาสะสม เอามา ไว้ตรงนี้นะคะเอามาให้มันเป็นโซนของมันอยู่ที่นี่ถ้าน้องหมาไม่มาขุดมันก็อยู่ของมันสวยงาม ถ้าหมามาขุดเมื่อไหร่มันก็จะกระจุยกระจายแต่เราจะพยายาม สอนน้องหมาไม่ให้มาขุดนะแล้วก็นี่คือ หญ้าที่คุณลุงตัดไว้เราจะต้องมาเก็บกวาดโอ้มีผีเสื้อแสนสวยด้วย ผีเสื้ออย่าเพิ่งไปนะ ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมผีเสื้อนี่ไงคะ ผีเสื้อผีเสื้อเข้ามาเล่นกับเรานะคะเข้ามาเล่นกับเรา เอาไหนล่ะ ตรงนี้แหละ ผีเสื้อน้อย มาเป็นคู่เลยนะคะเนี่ย จะมีผีเสื้อคู่หนึ่งนะคะอันนึงอยู่ ตัวหนึ่งอยู่บนถนนทางเดินนะคะอีกอันนี้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ก็มาเล่นนะมาเล่นที่สวน มันก็ทำให้สวนสวยนะคะมีดอกไม้มีผีเสื้อ และก็ดอกไม้แล้วก็สายลมโอ้โหครบเลยนะเนี่ย มีผีเสื้อ นี่คู่หนึ่งเนาะผีเสื้อดอกไม้สายลม มาครบเลยตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มจะดีดีเสียแต่ยังรกนะคะ ยังรกเรายังทำความสะอาดได้ไม่ทันนะคะแต่ว่าก็ค่อยๆทำไปเนาะ คุณลุงก็ไม่อยู่ด้วยตอนนี้นะคะ ป้าจะต้องพาลูกหลานค่อยๆทำแล้วก็ออกไปทำงานด้วยแต่วันนี้เป็นวันหยุดของป้านะคะวันหยุดของเราวันจันทร์นะคะ จะต้องพาลูกหลานลุยสวนทำ เต็มที่เลยเด้อวันนี้ งานก็คือพักไว้ก่อนเลยเพราะว่าเป็นวันหยุด วันจันทร์วันหยุดของป้า วันหยุดของพวกเรา เนี่ยรกมากเลยนะคะเนี่ย ป้าก็พาเดินมาดู นี่คืองานที่เราจะทำในวันนี้กันนะคะ โอ้โห มันกะรกแล้วเนาะ เนี่ย เศษวัชพืช เศษหญ้า กระเจียวนี้ยังตัดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังหัวไม่แก่ เนี่ย เหมือนคุณลุงตัดออกก็ต้องตัดให้มันเหลือต้นอยู่แบบนี้ ไม่งั้นก็จะสูญพันธุ์เลยนะคะ กระเจียวถ้าเขายังไม่ลงหัวแก่ ต้องให้แห้งแล้วก็ลงหัวแก่จริงๆ เขาจึงจะเกิดใหม่ในปีต่อไปนะคะ แต่ถ้าตัดโดยที่ยังไม่แห้งแบบนี้นะ แบบนี้นะ ถ้าตัดโดยที่ยังไม่แห้งตัด เอ่อ ถึงโคนต้นเลยนี่ก็คือสูญพันธุ์เลยนะคะ สำหรับกระเจียว อันนี้ทางนี้ด้วย เหมือนกันนะคะ กระเจียว ตัดไม่ได้นะคะ ตัดยังไม่ได้ต้องให้เขาใบเหลืองก่อน ให้หัวนั้นแก่ก่อน เหมือนกันรกก็ต้องยอมให้อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้โห นี่ป้าลืมเลยนะเนี่ย เดินมาแถวแถวนี้เนี่ย ป้าจะต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีรังต่ออยู่บนต้นไม้พี่น้องนี่ไง รังต่ออยู่บนต้นไม้นะคะ รังใหญ่โตขึ้นแล้วนะ มีแม่ต่อเกาะอยู่ที่รังเต็มเลย เนี่ย มาแถวๆนี้ต้องระมัดระวังที่สุดเลย โอ้ จะลืมไม่ได้จะเผลอไปใกล้ต้นอันนั้นไม่ได้นะ ต้องให้เข้ามาเอารังต่อออกไปก่อนนะคะเนี่ย ต้องให้เอารังต่อไปก่อน มันน่ากลัวเนาะ มันออกจากต้นนั้นมันก็มาทำรังอยู่ต้นนี้นะคะ โอ้โห วันนั้นที่พ่อใหญ่มาตัดกิ่งของต้นฟอกเทลตรงนี้ โอ้เจอรังต่อรังนี้ มันยังไม่ใหญ่มากตอนนี้ตอนนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ใหญ่แล้ว คงมีแม่เยอะแยะเลยว้าว โอ้โห เดี๋ยวจะต้องลงมาทำงานที่สวน แต่ก็ต้องระมัดระวังรังต่อนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะว่าวันนี้เราจะลุยสวนกันตรงนี้ พร้อมกับต้องระมัดระวังรังต่อไปด้วยเด้อ